สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กดเข้ามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ช่องช่องนี้ อีกหน่อยจะมีมากมายสาระนะฮะ นอกจากข้อกฎหมายก็ยังมีแรงบันดาลใจมีสารพัดนะครับ ซึ่งผมจะนำมาประกอบนะแบ่งปันกันในโอกาสต่อไปนะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย อาจจะพูดถึงเรื่องของแง่มุมของกฎหมายนะครับ ซึ่ง มีหลายคอมเมนต์ ที่ถามกันมาว่าอาจารย์ครับนะครับ ในเรื่องของคดีแพ่งเนี่ยจะติดคุกไหมเออนะหลายคนกันหลายคนก็คงกังวล ซึ่งแน่นอนคนที่ไม่ได้ศึกษากฎหมายไม่ได้อยู่ในแวดวงของกฎหมายไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมาย นะครับก็คงจะไม่รู้หรอกว่าคดีแพ่งมันติดคุกหรือเปล่า คดีอะไรที่ติดคุกผมจะพูดสั้นๆในคลิปนี้คดีที่ติดคุกก็คือคดีอาญานะที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนะครับคดีอาญานี่เกี่ยวข้องกับตำรวจเกี่ยวข้องกับพนักงานอัยการหรือผู้เสียหายกับฟ้องเองคดีอะไรที่เห็นกันชัดเจนการยักยอกฉ้อโกงวิ่งชิงปล้นยาบ้าอ่านะครับปลูกกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรพวกนี้นะเอออันนี้เรียกว่าคดีอาญาถ้ามีคำว่าคดีอาญาอันนี้เกี่ยวข้องกับคุกตารางเพราะปลายทางสุดท้ายคือเรื่องของคุกเรื่องของตารางแต่คดีแพ่งมันมีอะไรบ้างผิดสัญญาเช่าซื้อเงี้ยในเพจเนี้ยเห็นไหมผิดสัญญาเช่าซื้อฟ้องเรียกคืนรถหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคานี่ก็เป็นทางแพ่งใช่ไหมฟ้องเรียกค่าส่วนต่างค่าขาดราคานี่ก็เป็นทางแพ่งใช่ไหมครับ ฟ้องผิดสัญญาเงินกู้ก็เป็นทางแพ่งฟ้องอะไรผิดสัญญาขายฝากก็เป็นทางแพ่ง กู้ยืมเงินเขาเอาเงินไปจำเอาที่ไปจำนองเอาบ้านไปจำนองเอาคอนโดไปจำนองเนี่ยก็ผิดสัญญาจำนองเนี่ยก็ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งถูกไหมครับ อะไรอีกอ่ะ ฟ้องเกี่ยวกับละเมิดเนี่ยครับขับรถไปแล้วก็ ไปชนเขาเขาเสียหายโดนฟ้องเป็นละเมิดทางแพ่งอะฮะแต่ว่าโอเคในละเมิดในเรื่องอย่างเงี้ยมันจะมีความผิดทางอาญาด้วยซึ่งก็ปลายทางก็อย่างที่บอกไป ถ้าเป็นละเมิดก็เป็นทางแพ่งอะประเด็นสำคัญที่เราคุยกันในเพจนี้ส่วนมากก็จะเป็น แฟนเพจก็จะเป็นผู้เช่าซื้อนะครับได้รับผลกระทบกับไฟแนนซ์นะถูกฟ้องก็จะมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละฟ้องเรียกส่งมอบรถคืนหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาฟ้องเรียกค่าส่วนต่างนะกรณีเขาได้ไฟแนนซ์เขาได้รถไปแล้วก็ไปขายทอดตลาด ก็ขาราคาเท่าใดก็มาฟ้องเอานะครับแล้วคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีรถซึ่งถ้าเป็นคดีอาญาก็จะเป็นอะไร ยักยอกเห็นไหมทำไมถึงเป็นยักยอกก็เอารถเข้ามาแล้วก็เอาไปขายไงเอารถเข้ามาแล้วก็เอาไปจำนำไงสุดท้ายไฟแนนซ์เขาก็รู้เขาก็ไปแจ้งความยักยอก ตรงนี้แหละสับสนบางคนบอกอ้าวก็รถไม่อยู่กับหนูแล้วรถไม่ได้อยู่กับผมแล้วเพราะผมไปทำอย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละ มันจะกลายเป็นคดีอาญาได้ไหมได้แต่มันมีเงื่อนไขและองค์ประกอบซึ่งอันนี้เราไม่พูดถึงตรงนี้นะมันจะมีอีกเยอะแล้วหลีกเลี่ยงได้ไหมหลีกเลี่ยงได้จะทำให้ไม่เกิดเป็นคดีอาญาได้ไหมได้แต่บางครั้งก็พูดไม่ได้ ในนี้ไม่ได้นะ ผมบอกให้นะ ใครที่ดู YouTube นี้อยู่ช่องนี้อยู่ ดูคลิปคลิปนี้อยู่เนี่ยไปตามผมในเพจอาจารย์มานพอาจารย์ทนายมานพตอนนี้อยู่เป็นเพจชื่ออาจารย์ทนายมานพอยู่ไปตามในนั้นไป inbox ในนั้น นะครับแล้วมีอะไรดีเยอะแยะที่นั่นนะครับซึ่งสิ่งที่คุณกังวลสิ่งสิ่งที่คุณกลัวมันจะหายกลัว ได้ถ้าคุณได้ไปคุยกับผม ได้ไปศึกษากับผมได้ไปเรียนรู้กับผมแต่วันนี้ผมจะบอกให้คุณรู้ก่อนว่าคดีพวกนี้รถยนต์เนี่ยเช่าซื้อเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละแพ่งก็มีอยู่สองกรณีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เรียกส่งมอบรถคืนหากคืนไม่ได้ใช้ราคากับเรียกค่าส่วนต่าง อาญาก็มีกรณีเดียวคือยักยอก อาญานี่แน่นอนปลายทางถ้าเขารู้ว่าคุณเอารถไปทำโน่นนี่นั่น คุณแก้ไขไม่ได้คุณแก้สถานการณ์ไม่ได้มันเป็นคดีอาญาก็มีคุกมีตารางมาเกี่ยวข้องแน่นอน นะครับแต่เป็นความผิดที่ยอมความได้ไงนะครับคราวนี้ในส่วนที่เป็นแพ่งอ่ะ อย่างสองอย่างนั้นนะเป็นแพ่งเป็นแพ่งก็ปลายทางก็คืออะไรครับศาลมีคำพิพากษาตามนั้นสมมุติว่าคุณไม่ไปสู้คดีสักอย่างหนึ่งศาลมีคำพิพากษาตามนั้น ก็เป็นเรื่องที่ศาลมีคำพิพากษาในคดีแพ่งปลายทางของคดีแพ่งก็อย่างที่ผมบอกว่าต้องบังคับคดี เอาทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับถ้าหากว่าลูกหนี้ไม่มีล่ะทรัพย์สินล่ะเขาก็มีระยะเวลาที่จะรอให้ลูกหนี้มีทรัพย์สินถึงสิบปี ก็เป็นการทำโทษทางแพ่งอ่ะทำโทษทางเศรษฐกิจซึ่งผมได้พูดไว้หลายครั้งแล้วนะครับว่าคุณไม่สามารถที่จะไปมีชื่อถือกรรมสิทธิ์ได้ถ้ามีภายในกำหนดระยะเวลาสิบปีนับแต่ศาลที่สุดมีคำพิพากษาคุณก็ถูกยึดทรัพย์บังคับคดีได้อันนี้คือบทบังคับของคดีแพ่ง แล้วก็ฟันธงลงไปว่าเอาละบางคนบอกก็เป็นคดีแพ่งแต่ไฟแนนซ์ไม่รู้นะว่า เป็นการเอารถไปจำนำหรือไปขายเขาไม่รู้ยังไม่รู้ เป็นคดีแพ่งเนี่ยจะติดคุกไหมก็ถูกฟ้องเรียกให้ส่งมอบรถคืนนะคือไม่ได้ให้ใช้ราคาถูกฟ้องเรียกค่าส่วนต่าง อย่างนี้ไม่ได้เป็นคดีอาญา เขาใช้สิทธิ์ในสัญญาเช่าซื้อฟ้อง ฟ้องตามที่ผมบอกไปสองกรณีนั้น นะครับคดีแพ่งอย่างนี้ไม่เป็นคดีไม่เป็นเหตุที่จะ ทำให้ติดคุกติดตารางเอาบางคนถามว่าก็เอาอาจารย์ หลังจากถูกฟ้องแล้วเนี่ยปล่อยปละละเลยแล้วแล้วสุดท้ายมีเอกสารมาอยู่บางอยู่ใบหนึ่งนะไม่ได้ไปศาลนะแต่มีเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งส่งมาถึงที่บ้านในเอกสารนั้นเขียนว่าเราเป็นหนี้อยู่จำนวนเท่านั้นเท่านี้ สองแสน สามแสน ให้เราชำระภายในกำหนดสิบห้าวันสามสิบวันหากไม่ชำระจะถูกจับปรับขังเอออะไรเงี้ยทำไมไม่เกี่ยวอ่ะเพราะว่าสุดท้ายมันเป็นโทษทางอาญานี่ใช่อันนั้นอ่ะใช่แต่อันนั้นน่ะ เป็นกรณีที่จะไปบังคับคดีไปบังคับเอา นะไปดำเนินการในชั้นบังคับคดี มันจะมีตัวอย่างว่า สมมติว่าเราเป็นลูกหนี้เรามีค่าส่วนต่างอยู่ สองแสน นะครับแล้วเรามีบ้านอยู่หนึ่งหลัง เราอาศัยอยู่บนที่ดินอยู่แปลงนึงมีบ้านอยู่หนึ่งหลังสุดท้าย นะครับเราเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาแล้วเจ้าหนี้ไฟแนนซ์เข้ามายึดบ้านหลังนี้แล้วเราไม่มีเงินไปซื้อสุดท้ายก็มีนายกนายขอนาย เอ นาย บี ก็ว่าไปมาซื้อจากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดี นะครับเพื่อที่จะ อ่ามาซื้อตามที่เขาขายทอดตลาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ไปซื้อนะเราก็ปล่อยให้เขาซื้อไปนะซึ่งเป็นการคำตามกฎหมาย สุดท้ายเราก็ยังอยู่ในบ้านหลังนั้นไปเรื่อยๆนายกนายขอนาย เอ นาย บี ที่มาซื้อที่ตรงนั้นน่ะนะครับ นะเขาเป็นเจ้าของใหม่เพราะเขาซื้อจากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดี เขามีความประสงค์จะใช้ที่ตรงนั้นละเขาจะเอาไปขายเอาไปอยู่ไปอะไรก็แล้วแต่แต่เรายังอยู่เขาก็แจ้งให้เราออกไง เราไม่ออกสุดท้ายเขาก็ยื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดียื่นคำร้อง เสนอต่อศาลให้ออกหมายจับเราออกนี่ตรงนี้ครับหมายจับให้ออกอ่ะจับให้ออกอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ความหมายในคำบังคับอ่ะให้จับให้เราออกจาก ซึ่งกฎหมายไม่ได้บอกว่า จะโดนนะเขาเขียนคำว่าอาจจะนะ อาจจะถูกจับกับประคังบังคับคดีนะภายหน้าได้ตรงนั้นตรงคำบังคับเขียนไว้อย่างนั้นก็นี่คือเหตุหนึ่งที่ที่คำบังคับเขาเขียนอย่างนั้นกฎหมายเขาเขียนอย่างนั้นก็คือเหตุเนี้ยสุดท้ายเขาจะจับคุณจับเราซึ่งเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเดิมออกจากที่แปลงนั้นที่บ้านหลังนั้นนะครับเอาละถ้าโดนอย่างนั้นล่ะทำไงก็ไปขอโอกาสจาก ศาลไปขอโอกาสจากผู้ซื้อได้จะซื้อคืนหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งมันมีทางออกเยอะแยะไม่ใช่ไม่มีทางออกนะเคลียร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกว่า ฟ้องคดีแพ่งติดคุกไหมไม่ติดคุกครับถูกฟ้องคดีแพ่งก็ไม่ติดคุกครับนะครับนะโอเคเจอในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ